สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชม ที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ พื้นที่ตำบลย่านรี อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ที่ของเราอยู่ฝั่งตรงข้ามที่ธาราเดินนะฮะตรงนี้ เนื้อที่3 ไร่ โฉนดครุฑแดงนส.4 จครับ ที่ของเราจะติดถนนสาธารณประโยชน์ครับถนน องค์การบริหารส่วนจังหวัด หน้ากว้างประมาณ184 เมตร นะฮะจากตรงนี้ออกไปถนน304ครับระยะทางประมาณ10 กิโลเมตรครับ เข้ามาจากตลาดไทยประคองหรือว่าตลาดขุนวิชัยครับถนน304เข้ามาประมาณ10 กิโลเมตรครับ นะด้านหน้าธาราเลยนะครับ ติดถนน2ด้านครับด้านท้ายแปลงครับก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์เช่นกันครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะปลูกยูคานะฮะไว้ นะถนนที่กันไว้ครับจาก นะฮะจากเส้นเหลืองตรงนี้ครับวัดระยะไป ถึงหน้าแปลงครับ15 เมตรนะ แปลงนี้ครับเราต้อง ถ้าเกิดว่าจะถมให้เต็มแปลงครับเราต้องถมที่ของหลวงครับเนี่ยฮะ เป็นเขตถนนนะฮะที่เขาขุดดินไป แต่ถ้าเราไม่ถมครับก็เราก็มีทางเข้าครับ ทางเข้าอยู่อีกด้านหนึ่งฝั่งนี้ เนี่ยครับ เข้าฝั่งนี้ก็ได้ครับหรือว่าอีกด้านหนึ่งฝั่งนู้นก็ได้ครับ การเดินทางครับถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ157 กิโลเมตรครับ จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับ ระยะทางประมาณ135 กิโลเมตร จากตรงนี้ไป8 ริ้วครับฉะเชิงเทรา ระยะทางประมาณ57 กิโลเมตรครับ นะครับ ตรงนี้เราจะถมเป็นทางเข้านะฮะ เพราะว่าแนวเขตที่เขากัน ถนนไว้เนี่ยนะครับ จาก เส้นกลาง ตรงเลนสีเหลืองนะครับถนนกันมา15 เมตร ถ้าจะถม เต็มเลยครับก็ถ้าจะถมเต็มหน้าแปลงเลยเนี่ยก็ต้องถมให้หลวงด้วยครับ ทางที่ดีครับเราถมเฉพาะทางเข้าของเรา เนี่ยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีทางเข้า ส่วนที่เหลือตรงนี้ครับไม่ต้องถมเลยแค่มาปรับระดับก็ปลูกสร้างได้แล้วครับ ไฟฟ้ามี นะฮะ อยู่ใกล้สวนทุเรียน 4,000 ต้นครับแปลงนี้ นะครับถ้าเราจะเข้าด้านนี้ก็ได้ครับ นี่เข้าด้านนี้ก็ได้ นะ เนี่ยครับแนวเขตจนมาถึงเนี่ยนะครับ ด้านนี้ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดครับที่สนใจ ที่ดินแปลงนี้ครับลองแวะมาชมได้ครับ แวะมาชมได้หน้ากว้าง184 เมตรนะ หน้ากว้าง184 เมตรแล้วก็จากจุดนี้ครับ ลึกลงไปตามถนนลูกรังเส้นนี้ เดี๋ยวธารา ดูรูปแปลงนะฮะ จากจุดนี้ครับลึกลงไปประมาณ63 เมตรนะฮะรูปแปลงจะเป็นแบบนี้ครับ นี่รูปแปลง ธาราจะยืนอยู่จุดนี้นะ ธารายืนอยู่จุดนี้ตรงนี้เป็นทางลูกรังฝั่งนี้ นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ นะ ยาวไปตามถนน นะฮะถนน องค์การบริหารส่วนจังหวัด นะ184 เมตรนะก็คือเส้นยาว จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ครับ ตรงนี้จะมีทางสาธารณประโยชน์มานะฮะมาชนกับหมู่นี้ นะทางสาธารณประโยชน์ลูกรังครับ นี่แหละครับแบบนี้เลยนะฮะรูปแปลง สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้ครับ 0860188856 0860188856 086018 3 ตัวต่อด้วย56ครับ ธาราสังหาปราจีนยินดีพาทุกท่านเข้าชมแปลงนี้ พาเข้าชมแปลงนี้ครับปักหมุดให้ศึกษา location ข้างเคียงครับ ครับวันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเลยมาครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราขออวยพรให้ทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน โชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ